ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้าตอนที่520ในถ้ำขนาดใหญ่ ทันทีที่ทั้งสองกลุ่มประจันหน้ากัน ดวงตาแต่ละคนตาเป็นสีแดง รังสีสังหารก็เริ่มอุบัติขึ้นอุณหภูมิที่นี่ก็เริ่มลดลง รังสีสังหารกวนตัวกลายเป็นพายุ ฮ่าฮ่าเส้นทางของศัตรูมันช่างแคบจริงๆไอ้เวรแกยังกล้าจะมายืนขวางทางข้าอีกตงซันก็เดินออกไปขณะมองหน้ามู่เฉินเหวินชิงเฉียนและคนอื่น บางคนวิ่งหางจุดตูดเหมือนหมาจรจัดยังมากล้าทำยิงพยองต่อหน้าคนอื่นเหวินชิงเฉียนก็เยาะเย้ยแก ตงซันเนี่ยโมโหมากรังสีสังหารนั้นเหมือนจะกันตัวออกมาได้แล้ว ทว่าเมื่อเจอกับรังสีสังหารคนอย่างเหวินชิงเฉียนก็ไม่ได้สนใจ นางเลือกจะมองคนด้านตรงข้ามกับตงซัน หวูทง การกระทำของตระกูลหวูเนี่ยนับวันยิ่งสกปรก ตอนนั้นพวกแกก็ขโมยข้อมูลเกี่ยวกับมรดกไปจากตระกูลเหวินตอนนี้แกยังขายพวกข้าให้กับคนอื่นอีก หวูทงก็เลือกจะยิ้มสงครามไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลตระกูลเหวินไม่สามารถปกป้องข้อมูลได้เองก็อย่าโทษคนอื่นที่ขโมยได้สินอกจากนี้ในเมื่อเป็นคู่แข่งกันแล้วการใช้กลก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรือพอพูดถึงตรงนี้เขาก็มองกลุ่มมู่เฉินและเยาะเย้ย เจ้าเองก็หาผู้ช่วยมาไม่ใช่หรือแม้สุดท้ายเจ้าจะรู้ว่าสิ่งนี้มันไร้ประโยชน์สามหาวพอเห็นอีกฝ่ายดูถูกมู่เฉินหลงเซียงก็โกรธขึ้นมาขณะเขาต้องการจะสวนกลับ กลับต้องหยุดลงพอมู่เฉินห้ามไว้ สายตามู่เฉินมองหวูทงที่ปลดปล่อยคือลิงออกมาและกำลังกดดันพื้นที่นี้เห็นชัดว่าหวูทงเป็นจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็ม พวกเขาเผชิญหน้ากับแนวร่วมที่ประกอบไปด้วยกลุ่มมือสังหารปีศาจและกลุ่มตระกูลหวู มองจากภายนอกอีกฝ่ายมีจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนถึง2คน ส่วนด้านพวกเขามีหลิงสี่ที่เป็นหลิงเจิ้นจงซื่อขั้นเทียน บวกด้วยหลงเซี่ยง และหวนฉือหวู่ซึ่งเป็นจอมยุทธเกือบบรรลุระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็ม2คนเมื่อดูจากภายนอกชัดว่าการรวมตัวอีกฝ่ายทรงพลังกว่าพวกเขา เหวินชิงเฉียนเองก็รู้เรื่องนี้แต่นางไม่ได้กลัวเห็นชัดว่าเตรียมไพ่ตายเอาไว้เหวินชิงเฉียนก็ไม่คิดจะพูดกับหวูทงนางมองไปยังส่วนลึกของถ้ำก็เห็นหม้อกันทองแดงที่ดูงดงามราวกับผีเสื้อและบนแท่นยังมีเปลวเพลิงมู่เฉินหม้อกันนั้นถูกทิ้งไว้โดยภูตผีเสื้อโอสถ ภายในมีมรดกอยู่หากเราได้รับจะสามารถสืบทอดทักษะการเล่นแร่แปรธาตุของนางได้โอ้มู่เฉินก็มองหม้อกันทองแดงนั้นแต่เขาไม่ได้ถูกล่อลวงเนื่องจากตัวเขาไม่ได้สนใจการกันยานอกจากนี้เขาก็ไม่มีเวลามากพอจะไปฝึกฝนด้านอื่น ข้าต้องการได้รับมรดกของภูตผีเสื้อโอสถมู่เฉินได้ยินแบบนั้นก็ตกใจอย่าบอกนะว่าเจ้าเองก็ฝึกวิธีการปรุงโอสถเหมือนกัน ฮ่าฮ่า ชิงเฉียนเราเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่แข็งแกร่งสุดในตระกูลเหวินตอนนี้ หากนางสามารถได้รับมรดกจากภูตผีเสื้อโอสถ ความสำเร็จในอนาคตอาจจะเปรียบเทียบได้กับเทพจักรพรรดิอัคคีแห่งแคว้นวูจิงฮั่วเลยเหวินจืออยู่พูดขึ้นมู่เฉินประหลาดใจเหวินชิงเฉียนไม่มีท่าทางจะเข้าสู่เส้นทางนี้ในอดีตแต่ไม่คิดว่านางจะประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้เมื่อเจอกันอีกครั้งแต่เขาประหลาดใจเพียงสั้นๆเพราะแม้ตัวเขาเองก็ยังเลือกฝึกฝนในศาสตร์จันเจิ้นซื่อ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เหวินชิงเฉียนจะกลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ ถ้าเจ้าต้องการก็ได้ตามนั้น มู่เฉินเองยิ้มเขาไม่ได้สนใจการเล่นแร่แปรธาตุอยู่แล้วได้มาก็ไม่มีประโยชน์เมื่อเห็นว่ามู่เฉินตอบตกลงที่จะมอบมรดกล้ำค่าให้สายตาของนางก็เริ่มกระเพื่อมแม้แต่เหวินจืออยู่และจอมยุทธคนอื่นของตระกูลเหวินก็มองด้วยความขอบคุณเพราะถ้าเป็นกลุ่มอื่นที่ร่วมด้วยอาจจะมีปัญหาเรื่องแบ่งมรดกขอบใจนะ นางพูดต่อว่าแต่ข้าไม่ปล่อยเจ้าขาดทุนเด็ดขาดเราจะแบ่งเม็ดยากัน8 ต่อ 2 ส่วนเจ้าจะได้ไป8ส่วนพวกข้าเจ้าแค่2ส่วนพอ ก่อนหน้าพวกเขาตกลงกันแบ่งกันคนละครึ่งแต่เหวินชิงเฉียนเพิ่มมาอีก3ส่วนเพื่อชดเชยกับกลุ่มมู่เฉินตัวมู่เฉินเองก็ไม่ได้ปฏิเสธตัวเขารู้นิสัยภาคภูมิใจของเหวินชิงเฉียนดีหากปฏิเสธนางคงไม่พอใจ โอ้โหถึงกับแบ่งการเก็บเกี่ยวต่อหน้าข้าเหวินชิงเฉียนเจ้าไม่ใจร้อนเกินไปเลย ทางด้านหูทงก็ล้อเลียนทำนองว่ายังไม่ได้สู้คิดว่าจะชนะแล้วหรือ ฝั่งเจ้ามีหลิงเจิ้นจงซื่อขั้นเทียน1คนและจอมยุคขุมพลังเกือบบรรลุระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็ม2คน แค่รอดมาได้ถึงทุกวันนี้ก็โชคดีแล้วยังคิดจะแตะสมบัติอีกตงซันพูดขึ้นรีบไม่รีบเดี๋ยวก็รู้กันเมื่อสู้เหวินชิงเฉียนพูดขึ้นมือนางก็ประสานพริบตาแสงสีแดงก็ปรากฏ ทักษะสายเลือดขยายสายเลือดเหวินชิงเฉียนก็กัดลิ้นตัวเองพ่นเลือดออกมาอึดใจ แสงสีแดงก็พุ่งไปยังลำคอของจอมยุทธตระกูลเหวินดวงตาของเหวินจืออยู่ก็พุ่งผ่านขณะที่คลื่นเหลียงผันผวนในร่างกายเพิ่มขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่อึดใจ เขาทะลวงผ่านเข้าสู่ระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็มแล้ว นอกจากนี้จอมยุทธคนอื่นของตระกูลเหวินก็มีพลังเพิ่มขึ้นแม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถเข้าถึงระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็ม แต่พลังพวกเขาก็เพิ่มเกือบ5ส่วนวิธีการของเหวินชิงเฉียนเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับจอมยุทธตระกูลเหวินอีก เผชิญหน้ากับฉากนี้ใบหน้าวูทงกับตงซันเปลี่ยนไปแม้แต่มู่เฉินเองยังอึ้ง เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่คิดว่านางจะมีไพ่ตาย ทักษะสายเลือดลัวลี่อุทาน ความสามารถพิเศษนี้เกิดจากสายเลือดของคนหนึ่ง แม้ว่าส่วนใหญ่จะไม่มีความสามารถในการโจมตี แต่ก็มีประโยชน์ในแง่ของการสนับสนุน แต่โอกาสของทักษะสายเลือดที่จะปรากฏนั้นหายากมาก ยิ่งกว่านั้นก็ใช้งานได้เฉพาะกับกลุ่มที่มีสายเลือดเหมือนกัน ดังนั้นนี่จึงเป็นของหายากในมหาพันภพ ไม่แปลกใจที่หวนชิงเฉียนมีฐานะสูงส่งในตระกูลหวน แม้ว่านางจะมีขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นต้น กระทั่งหวนจืออยู่ยังต้องฟังคำสั่งจากนาง ช่วงเวลานี้เขาก็ตระหนักได้ว่าทำไมหวนชิงเฉียนจึงไม่กลัวหวูทง โดยการเพิ่มพลังผ่านทักษะ ทำให้กลุ่มของนางแข็งแกร่งไปอีกระดับ อย่างน้อยหวนจืออยู่ก็สามารถเผชิญหน้ากับจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มได้ หลังจากเผยทักษะสายเลือด ใบหน้าหวนชิงเฉียนก็ซีด ชัดว่าการใช้ทักษะนี้ มีผลกระทบต่อร่างกาย มิน่าพวกผู้อาวุโสในตระกูลถึงพูดว่าตราบใดที่ตระกูลหวนมีหวนชิงเฉียน พวกเขาจะสร้างชื่อเสียงเลื่องลือในหมู่ขั้วอำนาจสูงสุดในมหาพันภพ เพราะเจ้ามีทักษะสายเลือดติดตัวนี่เอง หวูทงนั้นดวงตาเต็มไปด้วยความอยากฆ่า แม้ทักษะสายเลือดจะไม่ให้ประโยชน์อะไรกับนางมาก แต่สามารถช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับกลุ่มเตงได้ และในการต่อสู้ใหญ่ การเพิ่มขึ้นแบบนี้จะทำให้ได้รับชัยชนะอย่างมาก แต่น่าเสียดาย วันนี้หงฟ้าตระกูลหวนต้องถูกเด็ดปีกฝังกบอยู่ในสุสานนี้ พูดจบ คนสวมชุดสีเทาสองคนด้านข้างก็ก้าวออกมา เสื้อผ้าฉีกขาดทำให้เห็นร่างกายที่ปกคลุมไปด้วยอักขระ ซึ่งดูราวกับโซ่ที่ร้อยไปร้อยมา ดวงตาทั้งสองแดงก่ำ ไม่มีอารมณ์ใดๆราวกับสัตว์อสูร เตรียมตัวที่จะพุ่งทะยาน ร่างกายของพวกเขาเพิ่มขยายขนาดด้วยความเร็ว จากนั้นไม่กี่ลมหายใจราวกับยักษ์สองตัว ความผันผวนของพลังรุนแรงอย่างมาก เมื่อมองจากคลื่นพลัง พวกเขาก็มาถึงระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็ม เพื่อขุมพลังนี้ข้าได้นำองครักษ์เงาชั้นแนวหน้ามาด้วย แม้ว่าพวกเขาจะหมดสภาพหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ ก็คุ้มค่ากับมรดกที่ได้รับ หวนชิงเฉียนยิ้ม นอกจากนี้ยังมีหงฟ้าตระกูลหวนที่ถูกฝังกบไปกับพวกเขาด้วย ใบหน้าของหวนชิงเฉียนกับหวนจื้ออยู่ก็เปลี่ยน คู่ต่อสู้พวกเขาแข็งแกร่งไป มองมุมนี้อีกฝ่ายมีจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็ม4คนด้วยกัน ดูท่าตระกูลหวูยอมจ่ายราคาแพงสำหรับมรดกนี้ สถานการณ์ไม่สู้ดี พวกเราถอยก่อน หวนชิงเฉียนพูดขึ้น หันไปบอกมู่เฉิน มู่เฉินกับยิ้ม สายตามององครักษ์เงา ก่อนจะกำมือ ทว่าคำพูดเขาทำให้พวกหวนชิงเฉียนตกใจมาก ปล่อยองครักษ์เงาสองคนนั้นให้ข้า ชิงเฉียน เจ้ามองหาโอกาสคว้ามรดกมาซะ ปล่อยพวกมันไว้กับเจ้าหรือ หวนชิงเฉียน หวนจื้ออยู่กับคนอื่นก็มองมู่เฉินด้วยความตกใจ พวกเขาไม่คิดว่ามู่เฉินที่ไม่ออกหน้าตลอดจะขอจัดการจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนสองคนนี้เอง ตอนนี้เขามีขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายเท่านั้นนะ เจ้าไหวหรือ นางหันมาถามอีกครั้งแม้นางจะรู้ว่ามู่เฉินซ่อนความแข็งแกร่งแต่อย่างมากนางคิดว่ามู่เฉินสามารถต่อกรกับจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มได้เท่านั้นแต่นางไม่คิดว่าเขาจะสามารถปะทะกับสองคนนั้นได้ อย่าถามคำถามแบบนี้กับผู้ชายนะ มู่เฉินก็แย่นางเล่นพอหวนชิงเฉียนได้ยินก็หน้าแดงอยากตายหรือไง มู่เฉินเองก็ยิ้ม พี่หลิงซีข้าทิ้งหวูทงไว้กับเจ้าเป็นการชั่วคราวแค่ขัดขวางเขาไว้ก็พอแล้วหวูทงทรงพลังมากกว่าจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มทั่วไปบางทีแม้ว่าหลิงซีจะเคลื่อนไหวแต่นางก็ไม่สามารถเอาชนะได้แต่ด้วยความเชี่ยวชาญด้านศาสตร์ค่ายกลไม่น่าลำบากถ้าจะขัดขวาง ได้ แสงหลิงปรากฏในมือสัญลักษณ์หลินยิ่งก็ปรากฏ งั้นตงซันข้าจัดการเองหวนจื้ออยู่พูดเห็นชัดว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของตงซันตอนที่อยู่ในขุมพลังเกือบบรรลุระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็มแต่เวลานี้โดยวิชาขยายสายเลือดจากหวนชิงเฉียนเขาก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่ากัน ลัวลี่เจ้านำพรรคพวกคนอื่นเข้าจัดการกับพวกเขาที่เหลือ ลัวลี่ก็ไม่ได้ขัดนอกจากหวูทงตงซันและองครักษ์เงาทั้งสองคนที่เหลือมีขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายซึ่งพวกเขาสามารถจัดการได้ งั้นก็ลุย หลังจากเลือกคู่ต่อสู้มู่เฉินก็ไม่ลังเล ริมฝีปากเต็มไปด้วยรอยยิ้มในวินาทีต่อมาก็ทิ้งเงาเอาไว้ด้านหลัง ก่อนที่จะใช้คลื่นหลิงห่อหุ้มองครักษ์เงาสองคนล้นหาที่ตายกล้าจะสู้กับองครักษ์เงาสองคนด้วยตัวคนเดียวหรือ หวูทงเองก็อึ้งก่อนจะเยาะเย้ย องครักษ์เงาทั้งสองไม่มีอารมณ์ใดๆพวกเขามีเพียงสัญชาตญาณในการฆ่า ช่วงเวลาที่ต่อสู้เว้นแต่พวกเขาจะฉีกถึงฝ่ายตรงข้ามเป็นชิ้นๆไม่อย่างนั้นพวกเขาจะไม่หยุดฆ่าเผชิญหน้ากับเครื่องจักรสังหารเหล่านี้แม้แต่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มยังขยาดแต่มู่เฉินกำลังปะทะกับสองคนนี้ด้วยขุมพลังที่ต่ำกว่าในสายตาหวูทงนี่เป็นการล้นหาที่ตาย ตงซานเองก็ส่ายหน้าตอนแรกเขาตั้งใจจะจับมู่เฉินมาทรมานจนกว่าจะตายแต่ดูจากสถานการณ์คงไม่เหลือศพแน่ เมื่อคือหลิงมู่เฉินห่อหุ้มองครักษ์เงาพวกเขาก็รู้สึกถูกแรงดึงดูดเสียงคำรามด้วยเจตนาฆ่ากระดังออกมาอย่างต่อเนื่องทั้งสองพุ่งออกมาราวกับสัตว์อสูรดุร้ายโจมตีใส่มู่เฉินหากร่างถูกปะทะแม้แต่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มก็ต้องกระอักเจอกับการพุ่งชนนั้นมู่เฉินก็เริ่มถอยหนีออกมาชัดว่าตั้งใจจะหลบการปะทะองครักษ์เงาทั้งสองตามต่อสู้แต่ละคนควงกำปั้นไปมาคือหลิงสีแดงเข้มมาพร้อมกับไอสังหาร ภายใต้การโจมตีดุร้ายนี้มู่เฉินก็ถอย หวูทงและตงซันเห็นว่ามู่เฉินถอยหนีรอยยิ้มเยาะเย้ยจึงปรากฏตอนแรกพวกเขาคิดว่ามู่เฉินจะมีความสามารถจากการโม้ไว้ แต่การตัดสินจากสถานการณ์ก็เป็นพวกว่ามีไกด์กำจัดพวกมันซะ หูทงโบกมือ สายตามองหวนชิงเฉียนกับคนอื่น ที่ข้างหลังทั้งสองกลุ่มปรากฏการต่อสู้ขึ้น มู่เฉินไหวแน่ใช่ไหม มู่เฉินก็หันไปดูอีกรอบหนึ่ง วางใจเถิดเขาไม่ใช่พวกชอบฝืนตัวเองลั่วลี่พูดขึ้น ทันใดนั้นนางก็พุ่งทะยานออกไปต่อสู้ หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับพี่หมู่หวนจื้ออยู่ถอนหายใจ ทีแรกเขาอยากจะช่วย แต่ตอนนี้คงช่วยไม่ได้ เขาจึงได้แต่ตั้งสมาธิ และพุ่งตัวไปปรากฏตัวตรงหน้าตงซัน เฮ้แกเนี่ยนะที่คิดจะขัดขวางข้า เมื่อตงซันเห็นหวนจื้ออยู่ เขาก็ยิ้มด้วยความชั่วร้าย ไอสังหารก็ปรากฏ ทำให้บรรยากาศโดยรอบค่อยๆกลายเป็นน้ำแข็งท่องยุทธภพรอบๆ แดนเซิ่งหยวนหลายปี ตงซันสู้รบปรบมือมาหลายครั้ง ในฐานะจอมยุทธที่มีประสบการณ์การต่อสู้ เขาไม่กลัวผู้เชี่ยวชาญธรรมดา แต่หวนจื้ออยู่เป็นจอมยุทธชั้นยอดจากตระกูลหวน เขาจึงเริ่มหมุนเวียนคลื่นหลิงที่ไร้ขอบเขตทั่วร่างกาย ก่อนที่ฝ่ายจะเรียกกระบี่สีดำที่สลักด้วยลวดลายอักขระโบราณ กระบี่ยาวนี้คืออาวุธมหาสวรรค์ชั้นสูง กระบี่ปรากฏในมือหวนจื้ออยู่ ท่าทางเขาสงบมาก ตงซันเองก็ไม่พอใจ อาวุธมหาสวรรค์ขั้นสูง เป็นสิ่งที่เขาพบเห็นไม่บ่อย แม้กระทั่งเขาเองยังไม่สามารถเป็นเจ้าของได้ หลังจากสู้มานานหลายปี เขาเลยรู้สึกไม่พอใจ เนื่องจากพื้นหลังอีกฝ่ายยิ่งใหญ่กว่าเขา เขานั้นกำหมัดดาบสีแดงเข้มที่เต็มไปด้วยไอสังหารและกลิ่นคาวเลือดก็ปรากฏ นี่เป็นอาวุธมหาสวรรค์เช่นกัน เพียงแต่อยู่ขั้นกลาง ตงซันจับดาบเอาไว้ ยืนเบื้องหน้าหวนจื้ออยู่ พร้อมรังสีสังหาร จากนั้นก็ฟัน หวนจื้ออยู่ใช้กระบี่ตั้งรับ อึดใจต่อมาปล่อยพายุคลื่นหลิง เจ้าเป็นคู่ต่อสู้ของข้าหรือ เมื่อการต่อสู้เริ่มต้น หวูทงก็มองหลิงซีสาวงามตัวจริง เอาแบบนี้ตระกูลหวนเสนอให้เท่าไหร่ ข้าจะจ่ายให้เป็น2 เท่า เมื่อเจอคำเยาะเย้ยนั้นหลิงซีก็ยิ้ม เจ้าลองเสนอราคาที่น่าดึงดูดออกมาสิ หวูทงนั้นหัวเราะแต่วินาทีต่อมาดวงตาก็เปลี่ยนไป เงาของเขาพุ่งออกไปพร้อมกับหมัด คือหลิงไร้ขอบเขตก่อตัวขึ้น ให้เวลากับพวกหลิงเจิ้นจงซื่อขั้นเทียน แกคิดว่าข้าโง่นักหรือ หวูทงเป็นคนฉลาดอ่านความคิดหลิงซีได้เหล่าหลิงเจิ้นจงซื่อต้องใช้เวลาในการเตรียมค่ายกล หมัดนั้นถูกต่อยออกไปทว่าหลิงซีก็ยังคงมีท่าทีสงบ นางแตะปลายนิ้ว มิติบิดเบี้ยว อึดใจค่ายกลก็พุ่งทะยาน กลายเป็นแม่น้ำคลื่นหลิงปะทะกับกำปั้น ความปั่นป่วนครั้งใหญ่กระจาย แม่น้ำก็สั่นสะเทือน ก่อนจะหยุดกำปั้นนั้นทำให้ละลายหายไป ค่ายกลก้าวมังกรทาลา ตาประทับในมือหลิงซีเปลี่ยนแม่น้ำคือหลิงควยพุ่งขึ้นพร้อมกับสัญลักษณ์หลินยิ่งเปล่งประกายก่อตัวกลายเป็นค่ายกล เสียงคำรามมังกรก็ดัง มังกรทาลา9ตัวพุ่งโจมตีหวูทงหวูทงเองก็ประสานฝ่ามือเข้าด้วยกันวิทยายุทธระดับเส้นธงขั้นเต็มฝ่ามือสงครามศักดิ์สิทธิ์ฝ่ามือสีทองทั้ง9ซัดออกมา และตบบนมังกรทาราทั้ง9พร้อมพลังที่น่ากลัวระเบิดออกมา แกกล้าใช้ค่ายกลระดับนี้ต่อหน้าข้าหรือ หวูทงหัวเราะงั้นหรือลิงซี่เองก็ยิ้มจากนั้นก็เริ่มวาดตาประทับเวลาเดียวกันหวูทงตระหนักว่ามังกรทาราที่เขาเพิ่งทำลายกลายเป็นผนึกสัญลักษณ์หลินยิ่งนับไม่ถ้วนพวกมันรวมเข้ากับมิติด้วยความเร็วที่น่ากลัวและเริ่มกลายเป็นค่ายกล ค่ายกลนี้ราวกับคุกน้ำที่ปกคลุมพื้นที่ดักจับหวูทงเอาไว้ ค่ายกลระดับจงซือขั้นสูงค่ายกลคุกน้ำอันธการขณะมู่เฉินถอยไปอย่างต่อเนื่องเมื่อปะทะกับองครักษ์เงา องครักษ์เงาค่อยๆไล่ต้อนมู่เฉินมู่เฉินเองก็รู้สึกได้ เจดีปรากฏขึ้นคือหลิงในร่างกายปะทุ กำปั้นโยนออกไปเขาเลือกจะปะทะซึ่งหน้ามิติก็แตกสลายเมื่อเกิดการสัมผัสองครักษ์เงาก็ถอยออกไปส่วนมู่เฉินก็ถอยไปเหมือนกัน ทันใดนั้นมิติก็บิดเบี้ยวองครักษ์เงาอีกคนปรากฏเล็งไปที่ด้านหลังแต่คราวนี้เขาไม่ได้ถอยรอยยิ้มกลับปรากฏ มือก็ยื่นออกมาจากนั้นวาดตาประทับขึ้นใส่องครักษ์เงา มิติก็ระเบิดพร้อมกับแสงสีแดงนับไม่ถ้วนสัญลักษณ์หลินยิงสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเปล่งประกาย อุณหภูมิที่น่ากลัวปรากฏ มิติสีแดงห่อคลุมร่างองครักษ์เงาเอาไว้จากนั้นมู่เฉินก็ค่อยๆมององครักษ์เงาก่อนจะพูดว่าค่ายกลเพลิงทะยานมิติก่อตัวเป็นโลกลาวาพร้อมกับเงามหึมาราวกับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอันตรายที่สุดในโลกที่เกิดจากภูเขาไฟโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ